ฟุตบอลลีกไทยยังต้องรอกันต่อไปนะครับหลังเกิดผลกระทบจากโควิด -19 แต่ก็พอจะอุ่นใจได้บ้างเมื่อทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพและฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆในฤดูกาล 2563 ออกมาแล้วนะฮะซึ่งไทยลีก 1 ก็จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 12 กันยายน 63 ถึง 15 พฤษภาคม 64 ไทยลีก 2 ครับเริ่มวันที่ 12 กันยายน 63 ถึง 25 เมษายน 64 ไทยลีก 3 ครับเริ่มวันที่ 3 ตุลาคม 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 ซึ่งจะมีการแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 6 มีนาคมถึง 25 พฤษภาคม 64 นั่นเองนะฮะส่วนฟุตบอล FA คัพในรอบแรกนะครับ 30 กันยายน 63 รอบชิงชนะเลิศ 22 พฤษภาคม 64 และฟุตบอลลีกคัพรอบ 2 21 ตุลาคม 63 ส่วนในรอบชิงชนะเลิศมีขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคม 64 นะครับ ครับก็จะสรุปว่าแฟนลูกหนังยังต้องรอกว่าอีก 3 เดือนนะครับเรียกความกระหายให้กองเชียร์กันไม่น้อยหากว่าลีกเปิดเมื่อไหร่และทางรัฐบาลอนุญาตให้แฟนเข้าเชียร์ตามปกติเชื่อว่าหลายสนามนะครับน่าจะแน่นไปด้วยกำลังใจและจะอยู่ในระดับสนามแตกหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นเราลองมาย้อนรำลึกถึงวันสนามแตกในการแข่งขันฟุตบอลลีกทุกระดับของไทยกันดีกว่าว่าเกิดขึ้นที่ไหนกันบ้างครับ เริ่มกันที่ไทยลีก 4 ครับ ปัตตานี FC กับวัดโบสถ์ซิตี้ผู้ชม 11,500 คนเรนโบว์สเตเดียมสังเวียนของทีมเจ้าบ้านปัตตานี FC บันทึกว่าเกมในการชิงแชมป์ไทยลีก 4 เพื่อแย่งขึ้นไทยลีก 3 กับทีมดังจากพิษณุโลกอย่างวัดโบสถ์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมปี 62 นะครับในเกมเหย้านัดแรกมีจำนวนแฟนบอลเข้าไปชมเกมถึง 11,500 คนนะครับในเกมนั้นครับปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี FC ได้ฉลองครบ 10 ปีการก่อตั้งสโมสรด้วยครับผลในการชิงแชมป์ลีก 4 ในวันนั้นปืนใหญ่ลังกาสุกะเสมอกับหนูนาจอมโหดไปด้วยสกอร์ 1-1 สรุปนะครับก็คือได้อยู่ในไทยลีก 3 ตามกฎใหม่ทั้ง 2 ทีมครับ ต่อกันที่ไทยลีก 2 หรือว่าดิวิชั่น 1 เดิมนะครับ Songkhla FC พบกับบุรีรัมย์ FC ผู้ชมกว่า 36,715 คนครับกลายเป็นสถิติของฟุตบอลลีกของเมืองไทยนะครับที่มียอดชมสูงสุดตลอดกาลเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลดิวิชั่น 1 ศึกนัดสำคัญเพื่อแย่งขึ้นลีกสูงสุดในเวลานั้นระหว่าง Songkhla FC พบกับบุรีรัมย์ FC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมปี 2554 โดยเกมดังกล่าวนะครับมียอดคนเข้าชมในสนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาด้วยสถิติเป็นประวัติศาสตร์อยู่ที่ 33,715 คนเลยทีเดียวครับ วัวชนแดนใต้ Songkhla FC ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะในยุคนั้นนะครับมีขุมกำลังอาทิเช่นชัยรัตน์มัสสิริกรกฎวิริยะอุดมสิริมานพสอนแก้ววรเวชจันอุทัยอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางนะครับพบกับทีมจ่าฝูงอย่างนักรบราวาเพลิงบุรีรัมย์ FC ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐมีลูกทีมอย่างอาลิปเปาะจิสุริยาดอมไพสงเอกชัยสำเรดักรัตกาโดโซสมปองสอเล็บและจิรวัฒน์มัคคารมนะฮะ ซึ่งแฟนบอลเดินทางเข้ามาชมเกมบิ๊กแมตช์นี้นะครับต้องเดินทางมาชมเกมการแข่งขันกันตั้งแต่ก่อนเที่ยงและสนามครับคลาคล่ำไปด้วยแฟนลูกหนังและรอเข้าชมสนามก่อนถึงเวลา 4 ชั่วโมงที่สำคัญครับตั๋วที่ออกจำหน่ายจำนวน 33,000 ใบจากจำนวน 35,000 ที่นั่งหมดเกลี้ยงส่วนที่เหลือจำหน่ายในวันแข่งและบัตรเสริมให้กับกองเชียร์ที่มาจากต่างจังหวัดจนกลายเป็นตัวเลขผู้ชมที่เป็นสถิติเลยนะฮะ ผลการแข่งขันเสมอกันไป 1-1 และจบฤดูกาลนั้นบุรีรัมย์ FC เป็นแชมป์นะครับแล้วก็ไปรวมกับทีมพี่อย่างบุรีรัมย์ PA จนกลายเป็นทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปัจจุบันซึ่งจากสถิติผู้ชมสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลลีกไทยที่สนามติณสูลานนท์ถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำลายในระยะเวลาอันสั้นเพราะไม่มีสนามที่ไหนจะขายตั๋วและจุผู้ชมได้มากขนาดนี้เว้นแต่ว่านะครับจะมีทีมใดไปเช่าสนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นรังเหย้าแล้วเรียกแฟนให้มาซื้อตั๋วนั่งเชียร์เต็มความจุ 49,722 คนเท่านั้นครับ สุดท้ายกับไทยลีก1นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับพัทยายูไนเต็ดผู้ชม 35,573 คนสถิติผู้ชมการแข่งขันไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเกมบิ๊กแมตช์ของมหาอำนาจแห่งยุคระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในเกมที่เสมอกัน 0-0 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปี 57 นะครับซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยทำไว้ที่จำนวน 33,325 คน แต่สถิตินี้นะครับก็อยู่ได้ไม่นานครับปีต่อมา 11 กรกฎาคมปี 58 ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา คู่ระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำลายสถิติเดิมด้วยตัวเลขที่ 34,659 คน เก็บค่าบัตรได้ถึง 3,212,200 240 บาทนะครับโดยในเกมดังกล่าวมีแฟนบอลแห่เข้าไปชมจองคิวตั้งแต่ตี 5เพื่อซื้อตั๋วนะครับและผลจบลงด้วยความเดือดของศึกแห่งศักดิ์ศรีดาร์บี้แมตช์อีสาน1-1ครับ แต่แล้วสถิตินั้นก็ถูกทำลายอีกครั้งในไทยลีก 2018 นะครับที่สนามช้างอารีนาด้วยผลงานเจ้าประจำปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมที่ลุ้นแชมป์สมัยที่ 6 ในการพบกับพัทยายูไนเต็ดครับเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2561 เกมนั้นมีแฟนเข้าชมสูงถึง 35,573 คน ปราสาทสายฟ้าฉลองแชมป์กันอย่างชื่นมื่นนะครับส่วนพัทยายูไนเต็ดยุบทีมกลายเป็นสมุทรปราการซิตี้ตั้งแต่นั้นมาครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ของเรากับสถิติสนามแตกฟุตบอลลีกไทยครั้งหน้าอยากให้เรา Songkhla FC นำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็สามารถแสดงคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับเดี๋ยวแอดก็จะมีการสรรหาข้อมูลมานำเสนอให้กับแฟนๆได้รับชมแน่นอนและก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ